โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม PARIWat Roblox นะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่ในแมพโจโจ้ที่มีชื่อว่า Bizarre Heaven's Journey นั่นเองนะก็ตอนนี้ยังเป็นศูนย์อยู่นะครับผมนะก็คือแมปมันยังไม่เสร็จดีนั่นแหละนะครับ ส่วนใครที่อยากเล่นแมปนี้นะครับ หรือไม่รู้ว่าในมือถือเล่นได้หรือเปล่านะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เช็คเหมือนกันเนาะก็ให้ทุกคนลองเข้ามาดูนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเอาลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับผมนะ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับ วี ไอ พี Server นะครับ ก็ราคาประมาณ สิบ Robux เนาะเออทุกคน Discord ของแมปนี้นะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะ ถ้าใครเล่นในคอมแล้วก็เลื่อนลงมา ก็จะเจอ social link ตรงนี้นะครับ แล้วกดคลิกเข้าไปได้เลยนะ โอเคเซิร์ฟเวอร์ วี ไอ พี ประมาณ สิบ Robux ใช่ไหมให้เรากดสร้างไปเลยดีกว่านะ เอ็กซ์ ดี โอเค สร้างไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมนะครับนะ
遥か未来へ今駆け出したんだ。いつの日かページの続きが今日君という希望という。
Lawabux บริการเติมเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Free Fire พับ จี Mobile Valorant ก็ตาม และยังขาย Robux ด้วยระบบใหม่ของทางเว็บไซต์อย่าง วี ไอ พี Server และ ไอ ดี Pass เรทสูงถึง เจ็ดจุดห้า แถมยังรับกดผลปีศาจจากแมป Blox Fruits หรือเติมเพชรจาก All Star Tower Defense อีกด้วย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับผม โอเคนะครับผมเราก็ได้ทำการเข้ามาในแมปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ก็สำหรับแมปนี้นะครับผมก็เป็นตอนนี้ยังเป็นอ่าเขาเรียกว่าไงนะอ่าไอเทมเนี่ยจะเกิดไวกว่าปกตินะครับ เพราะว่าเกมยังไม่เสร็จดีก็แบบลองให้ทุกคนลองเล่นกันดูก่อนนะครับนะ แล้วก็ดู Stand ว่า Stand มันเจ๋งไหมอะไรอย่างนี้แอนิเมชันเกมนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าสุดยอดมากเว้ยไอพวก skill ต่างนะครับทำใหม่หมดนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไอเทมก่อน เก็บไอเทมไว้เยอะๆไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่าตอนเรารีมันก็จะไม่หายเนาะ โอเค ทุกคนลองดูท่าสุ่ม Stand ของเกมนี้กันเว้ย นี่ เดี๋ยวนะ นี่ เยสโคตรเท่นะครับ อึ๊บ อ่า เรียบร้อย ถ้าเลือด Stand เราเยอะเนี่ย เราก็จะได้ตัวโหดกว่านะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราได้ตัวอะไรกด M ดู ตอนนี้เราได้เป็นไวท์อัลบั้มเหรอ ไอตัวอ่านไม่ถูกอ่ะ มันเป็นตัว Stand จากไอ้นั่นเว้ย Stand จากภาคห้าใช่ไหมไอตัวน้ำแข็งใช่ปะนี่นี่ตัวนี้ นี่เออเออนี่ภาพโหลดแล้ว เข้าใจคำว่าซูนไหมครับ หัวโล้นเลย นี่นี่นี่ตัวก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็เจ๋งดีนะครับผม โอ้แหลกแหลกแหลกว้าว สุดยอดจริง โอเค งั้นเรารีทิ้งเลยละกันแล้วนั่นอะไรอ่ะทำไมมีแสงด้วยอ่ะ หรือว่าธนูมันมีแสง มีแสงอยู่แล้วทุกอันวะ เฮ้ยหรืออาจจะเป็นธนูแรนะ ใช่ไหม เกมนี้มีธนูอะไรบ้างเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาไอเทมไปตรงนั้นกันนะครับ เมื่อกี้มันสว่างล่อตาล่อใจมาก ผมบอกเลยมันอยู่ไหนแล้วอะ มันอยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย เกมนี้ซูมได้ไกลมากอะดูทุกคนไอเทมแม่งแบบเกิดแบบโอ้โหมั่วซั่วมากอะ <laughs> เกิดไวจัดอะมีบอสด้วยนะครับเกมนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่เกมระดับนี้จะไม่มีบอสนะครับนะ เดี๋ยวเราไปเอาไอเทมตรงนู้นก่อนเมื่อกี้แสงสว่างมันล่อตาล่อใจมาก นี่นี่นี่มันเป็นธนูอะไรธนู lucky arrow เหรอ เนี่ยมันสว่างอยู่อันเดียวเลยเว้ยคืออะไรวะ เมื่อกี้มันเกี่ยวอะไรมา เฮ้ย เอ้า Requiem Arrow เอ้า เฮ้ยโอ้พอดีเลย ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวผมพาคนดูไปไปที่คลังกันนะครับนะ เดี๋ยวสุ่ม stand แป๊บ เราต้องสุ่ม stand ก่อน เพราะว่าเกมนี้มันวิ่งไม่ได้ไง ประเด็นอะ <laughs> เออมันวิ่งไม่ได้ อันนี้ได้ตัวอะไรมาเนี่ย ได้ Mister President โอ้โห หนักกว่าตัวเมื่อกี้ เออทุกคนนี่ตอนนี้เราสามารถซูมออกได้เนาะนี่ สังเกตง่ายครับ จะมีตัวเขียวๆยืนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย ตกใจ แล้วก็อ่าตรงนี้นะครับผมจะเป็นที่เก็บไอเทมต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่า stand storage นะครับผม หรือว่าจะเป็น item storage ก็ตามนะครับ ให้เรามากดคุยในนี้เลยนะ ถ้าเราจะ
One zero
อุ้ย
one zero one
what
zero.
นี่ครับ จะเก็บไอเทมฟรีประมาณอ่าสามไอเทมนะครับผม ตอนนี้บอสเกิดแล้วเนาะ เราก็อยากตีบอสใช่ไหม น่ะบอสเกิดตรงนู้นน่ะ คนดูอยากเห็นผมตีบอสป่ะ เดี๋ยวผมจะตีบอสให้ดูเว้ย stand โหดๆก็น่าจะมี Star Platinum เนาะ แล้วก็ The World นะครับอ๋อยกตัวอย่างสองตัวสองตัวมา เพราะตัวนี้มันโหดสุด เฮ้ยมันเห็นเราป่ะน่ะ มันวิ่งมางั้นน่ะ โอ้ รู้สึกแบบ lucky มากอะ่ะโอ๊ย อะไร บอสดีโอครับ มันทำอะไรวะ มันตีใครอะ เลือดร้อยห้าสิบเองอะ President แน่เลย เออ ตัวเดิมเลย ไม่นะ ถ้าเราฆ่าดีโอน่าจะได้เอ่อตัวไอ้นั่นนะครับ น่าจะได้เดียวไดรี่นะ มันมีโอกาส drop นะครับ เพราะว่าผมแอบไปเซิร์ฟธรรมดามาเนาะ เพราะว่า อ่า เห็น player คนอื่นเขาตีแล้วก็ได้สมุดเดียวไดรี่ด้วยนะครับ เอ้ย บอสสวยดิอะเดี๋ยวเราจะตีบอสยังไงอะประเด็นได้ตรงนี้อีกแล้ว โอเค งั้นเราไปเปลี่ยน stand ก่อนดีกว่านะครับ โอเค ตอนนี้เราเปลี่ยน stand แล้ว เนี่ยดูเอฟเฟกต์ฟันเดโอ้แหลกเลยอะ เฮ้ย มันไม่มี knockback เลยเหรอ Finger เอ๊ะ มันโกงไปป่ะ เฮ้ย ตัว H คืออะไรอ่ะ เหมือน beatdown เลยนะครับ โอ้ย bug bug กูเจ็บเป็นบ้างวะเนี่ย เฮ้ย จะตาย จะตาย คืออะไรวะ ตัว H อ่ะ ผมไม่เข้าใจมันวะ ไม่เข้าใจละ มันเป็น beatdown จริงปะเนี่ย มี Steel Balance ด้วยครับ มีไอ้นี่ด้วย บอสมันจะตายแล้ว ขอให้ได้แล้วกันนะ โอ้ย เออ
เออ เอาดิ เฮ้ย ไปเลย ได้อะไรอ่ะ โอ้โห ได้เงินว่ะ จบแล้วคนดู คิดว่าจะได้ของแรงไง โอเค let's go man เอาตัวดีๆมา เฮ้ย ติ๊กกี้วิงเกอร์ ไม่เอาอะไรมาปาผมอะ โอ้ย โอ้ ผมแตกเลย สู้ไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมอยากเอามาตีบอสอ่ะ เอ้ย ไอ้นั่นทักเต็มเลย ไอ้สตีลบาลันเต็มเลย ทำไงวะ อืม ไม่ได้เปิดเทลโล่ไว้ด้วย <laughs> เออ เฮ้ย ได้แล้ว อ้าว หวานหมู เดี๋ยวเราจะมาเลคเวียมโชว์คนดูเลยเว้ย โอเคป่ะ เดี๋ยวเอา
One zero
โอ้โห
one zero one
ชนะ
zero.
โอเค ผมจะ อีโว โชว์ท่านท่านผู้ชม อีโว let's go อ๋อ เอาเลย เลคเวียมไง ไหนอ่ะ เออ ได้แล้ว
これがレクイエムだ。
โอ้ย โกงโกงเฮ้ย
これがレクイエムだ。
เฮ้ย ทำไมมันโกงอย่างเงี้ย
これがレクイエムだ。
อันหนึ่งนะ กดอะไรฮิวตัวเอง เฮ้ย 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 เลคเวียมสู้เดอะโวไม่ได้ อะไรวะเนี่ย การอับอายของเลคเวียมที่สุด เอ้า โหเราค่าไม่มีอะไร drop ด้วย โอ้โห สุดจะบรรโยนเอ้ย บรรยาย สุดยอด นะครับ
これがレクイエムだ。
โอเค ไหนๆเป้าหมายเราก็บรรลุแล้วนะครับผมเราได้ทำการมีเลคเวียมครอบครองมาที่เรียบร้อยเนาะ ส่วน Dio the World ไม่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 ใช่ Dio the World ส่วน Star Platinum Overven นะครับผมถ้าใครอยากจะดูคลิปนี้ต่อเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปทำตัว The World Overven กันไว้ว่าตีบอสกี่ตัวจะได้บอส เอ้ย จะได้สมุดกันนะครับนะ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปอาจจะสั้นๆนะครับ สั้นๆหรือว่า สิบสอง นาทีนี่ถือว่าสั้นไหม ไม่รู้ว่าคนดูชอบดูกันหรือเปล่าเนาะ ก็แมพโจโจ้ถ้าใครอยากมาลองเล่นก็มาลองเล่นกันได้นะครับ แล้วก็มือถือเนี่ย ก็ต้องลองอีกทีนึงว่าเข้าได้หรือเปล่า ถ้าเข้าได้ก็ let's go เลยครับผมขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนี้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ผมยอดไลค์คลิปนี้ขอสักหนึ่งร้อยไลค์ได้ไหมนะครับผมนะ ก็ขอบคุณที่ทุกคนมารับชมอีกรอบนึงนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบายจ้า <laughs> ดูหน้าเลยเครียด เครียดเลย
無駄だから嫌いなんだ。
โอเค เจอกันครับ
I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I, I, I wanna thank you. I wanna thank you all. Thanks for everything and all the love you give. Thank you for supporting me and staying with me. Because of you, I can do it. I will try to make the best. So I wanna thank you all.